สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้ว คลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่น Mahjong กัน เนื่องจากว่ามีเพื่อนแตกมาถึงสองคนเนาะ ก็นุ่นแตกมาจองสอง ส่วนวิชุดาเขาแตกมาจองหนึ่งมา เราจะใช้เทคนิคนะคะ ที่เราเคยใช้กับจังเกิลเนาะ ก็คือ สิบ สามสิบ ห้าสิบ นะ โดยการที่เราจะไล่ bet ถ้า free game เข้า อ่ะเดี๋ยวเข้าไปกันเลย โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เราเข้ามาแล้ว เรื่องของเรื่องคือเราเหลือเงินอยู่ สามร้อยแปดสิบแปด บาทด้วย เราเหลือเงินน้อยเนาะ เราก็เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ก็คือเทคนิคใส่เทอร์โบ auto สิบ สามสิบ ห้าสิบ ไล่ bet หนึ่งนะคะ ขึ้นไป มาดูกันนะคะ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ลองใช้สูตรที่เราเคยใช้กับจังเกิลนะคะ ซึ่งจังเกิลน่ะใช้สูตรนี้เราได้ผล สิบ สามสิบ แล้วก็ ห้าสิบ ปกติถ้าใครที่แบบไม่ชัวร์ก็อาจจะไหลไปถึง แปดสิบ แต่เราให้โอกาสมันแค่ ห้าสิบ พอ <laughs> เราให้โอกาสมันแค่ ห้าสิบ ถ้า ห้าสิบ ไม่มาถือว่าเกลือแล้ว แต่ว่าปกติเราไม่ถูกกับ Mahjong เลยเนาะ แต่ด้วยที่แบบเพื่อนส่งรีวิวมามันก็น่าเข้ามาทำคลิปอะ อ่ะ มาดูกัน แล้วก็ไล่ bet จะเข้าก่อนหรือเปล่า bet หนึ่งจะเข้าหรือเปล่า free game อะ <laughs> เอามาดูนะคะ เทคนิคนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับจังเกิลได้นะคะ อันนี้เอ่อนุ่นแนะนำมาเนาะ ก็คือนุ่นบอกว่าเจ้ลองเทคนิคของ จังเกิลดู เราก็เลยได้นะ อือหือ ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อันนี้คือ สามสิบ นะ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่เรียงว่ะ สามสิบ แล้วเดี๋ยวต่อด้วย ห้าสิบ เออ แต่ว่า อะไรวะ นุ่นน่ะแตกมาจองสองนะ ส่วนวิชุดาเขาแตกมาจองหนึ่งนะคะ แต่ลองเอาสูตรนี้มาใช้กับมาจองหนึ่งดู งงไหม พูดไปแล้วก็งงตัวเอง เอาให้มันแตกก่อน ตอนนี้ ให้มันแตก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มีมา สามร้อยแปดสิบแปด บาท จะเป็นเช่นไร free game จะเข้าหรือไม่นะ ใน ห้าสิบ ทีนี้ต้องเข้าแล้ว ดูกันค่ะ ถ้า free game เข้าแล้วปุ๊บ เราก็เปลี่ยน bet เป็น bet สอง อ่ะ ดูกัน ฮึบ เออ มันต้องมาแล้ว free game มันต้องมาแล้ว อื้อหือ ยังนะคะ ทำท่าเฉยๆ ทำท่าเฉยๆ แต่ยังไม่มา เหลืออีก สี่สิบ ที ดูกันต่อเลย อึ๊บ เออ ยัง ยัง <laughs> ไปเรื่อยอ่ะ ฮะ สวย เหลืออีกสามสิบสี่ทีทุกคน นี่คือลุ้นให้ free game มันเข้านะ เราจะได้ต่อ step สองไง step สองก็คือเราจะขึ้น bet สอง เออ ยังไม่มา <laughs> ยังไม่มาเว้ย ยังไม่มา ยังไม่มา เหลืออีกยี่สิบห้าทีนะคะ ยี่สิบห้าทีเนาะ สิบ สามสิบ ห้าสิบ อืม อืม โอเค เออ โอเค เออ เอา อะไรเรียงไหม อือหือ ยังไม่เรียง ยังไม่เรียง เหลืออีกสิบสามทีนะคะ ดูค่ะ อุ้ย อุ้ย เกือบนะ เกือบนะ เกือบได้ free game อุ้ย เกือบนะ เกือบนะ อู้ ไม่ได้อย่างทุกคน โอเค นั้นเราขออนุญาตย้ายทัพไปมาจองสองเนาะ เดี๋ยวตัดภาพไปที่มาจองสองเลย เหลือเงินอยู่ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาท เดี๋ยวเราจะทำสูตรเดียวกันเลยก็คือ เทอร์โบ auto สิบ สามสิบ ห้าสิบ ดูว่ามาจองสอง free game จะเข้าหรือเปล่านะคะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เราเข้ามาในหน้ามาจองสองแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เทอร์โบนะคะ auto นะ สิบ เราจะต้องทำให้คลิปนี้มันไม่สูญเปล่าเว้ย เออ มันจะต้องได้แหละ ไม่ห้องใดก็ห้องหนึ่ง ใช้สูตรเดิมก็คือ auto เทอร์โบ สิบ สามสิบ ห้าสิบ ในมาจองสองนะ เมื่อกี้มาจองหนึ่งนะคะ fail นะ ไม่ได้เนาะ fail ไม่ได้ เฮ้ย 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 มาจองสองเอาเว้ย เฮ้ย งานดีเว้ย อ้าว เออ แล้วก็สามสิบนะ ไป ดูกันนะคะ ยังไง ยังไง free game จะเข้าหรือไม่ จัดเทอร์โบมาเลย แต่ว่านุ่นเขาบอกแล้วนะคะ ว่าเขา เอ่อ ใช้วิธีการเล่นแบบเรื่อยๆไง แต่เราอยากมีคอนเทนต์ไง อยากมีคอนเทนต์ อยากมีเทคนิค อยากมีสูตรอะไรแบบนี้มาใช้ เฮ้ย เอาเรื่องเว้ย เออ อยากมีคอนเทนต์ เป็นไงล่ะ อืม ตอนนี้นะคะก็ step สามสิบเหลืออีกเจ็ดครั้งนะคะ ขอ free game มานี่คืออลังการเลยนะ เอ้ย เอามา เออ ต่อ เออ มันต้องอย่างนั้นเลยนุ่น เอ้ย นุ่น เอา เฮ้ย ไม่ธรรมดานะคะ สิบ สามสิบ ห้าสิบ นี่เพิ่ง step สามสิบเอง ซุปเปอร์ อุ้ย bet หนึ่งนะคะ เฮ้ย มันงานดี เอาเว้ย เออ อ่ะ นะคะ ต่อไป ห้าสิบทีนะ สิบ สามสิบ ห้าสิบ มา เราจะไม่ขายหน้า <laughs> เฮ้ย อยากให้ free game เข้าเนาะ bet หนึ่ง เอาหน่อย เหลืออีกสี่สิบห้าทีค่ะ เออ เอ้ย เอ้ย <laughs> เอ้ย อุ้ย อีมาจอง อีมาจองสอง อันนี้มาจองสองนะทุกคน มาจองสอง ความร้าย ความร้ายของมัน มันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา หูย อีแดงน่าจะเลียงว่ะเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย เอาเว้ย วันนี้ดูมีหน้ามีตามีสีมีสันหน่อยนะ ปกตินี่จะดูด เพราะว่าแต่ละคนอ่ะ จะมีห้องที่ชอบไม่เหมือนกันนะคะ Mahjong นี่ไม่ใช่เส้นทางของเรานะคะ <laughs> หุยทุกคน free game ต้องเข้าแล้ว โอ้โห มาแล้ว free game มาจริงๆทุกคน เห็นไหม เทอร์โบ สิบ สามสิบ ห้าสิบ มาจองหนึ่งนะคะ ไม่ได้ผล มามาจองสองใช้สูตรเดียวกันนะคะ ได้ผล เอาอะ เออ ได้เท่หน่อยไว้คลิปนี้ ขอเท่หน่อย ขอแบบ จังๆอ่ะ จังๆ มโหฬารอ่ะ มโหฬารอ่ะ มีไหม เอาหน่อย เอาหน่อย อย่าหาย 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 กลับมาก่อน อย่าหาย เออ กลับมาก่อน กลับมาก่อน อย่าเพิ่งหาย bet หนึ่งเนาะทุกคน อันนี้ bet หนึ่งนะคะ ใครสายงบน้อยมาเลยจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีสายงบน้อยด้วย ฮึบ เอา เอา อืม มาเลยจ้า อย่างนี้นะจ้า โอ้โห เกือบได้ฟรีในฟรีนะเนี่ย เหลืออีกสี่ทีนะคะ ทุกคนค่ะ มา bet หนึ่งบาทได้ห้าสิบบาทถือว่าสุดยอดแล้วนะ <laughs> ชมตัวเองอีก <laughs> เอ้ย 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 เอาหน่อย เอ้ย โอ้โห มีแถม มีแถม มีแถมให้เว้ย มีแถมให้เว้ย นะคะ น่าจะจบที่เซตนี้แหละ โอ้โห ห้าสิบสามบาทนะคะ นุ่นได้ตั้งสามร้อย ไม่ได้ เรายอมไม่ได้ อ่ะ ทีนี้ free game เข้าแล้ว สูตรนี้นะคะ อย่างที่เราบอก free game เข้าแล้ว ขยับ bet เป็น bet สองทันที แล้วก็ทำสูตรเดิมกลับไปที่สิบ สามสิบ ห้าสิบ นะ อุ้ย ได้เลยค่ะ free game ครั้งที่สอง ขึ้นมา bet สอง ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย <laughs> สะใจว่ะ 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 หุย หุย อุ้ย อุ้ย อย่าหาย เฮ้ย เออ มาก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามา โอ้โหย มา ขอแบบจุกๆอ่ะ อุ้ย อย่าหายดิ ครั้งที่สองอะเนาะ พอไม่ อี เอาหน่อย อุ้ย อย่าสบประมาทเขา อย่าสบประมาทเขาเลยคนนี้ อย่าเลย สวยงาม อุ้ย โอ้ย เรียงสาม อุ้ย สามเรียง สามเรียง สวยงาม แปดสิบสองแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า อุ้ย โอ้โห มาเลย มาเลย เอายังไงต่อ เอายังไงต่อ เออ เอาอีก เอาอีก อย่าสบประมาทเขานะจ๊ะ ร้อยนะจ๊ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราต้องสลับเปลี่ยน bet แล้วนะ เราต้องขึ้น bet สามนะคะ แล้วก็ทำเทคนิคเดิม ได้มาร้อยเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็กด stop ก่อนนะคะ ขึ้น bet สาม แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย สิบ สามสิบ ห้าสิบ นะ โอเค มาดูกันนะคะ ในเซตนี้นะคะ อืม เอาแล้วนะคะ เล่นของสูงแล้ว เล่นของสูง เริ่มแล้ว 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 มา มา <laughs> ขอ free game อีกทีหนึ่งดิ อ่า เอามาดู สามสิบแล้วนะ สามสิบแล้วนะ โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย อย่าหายลูก อย่าหาย เอาหน่อยลูก อือหือ เอ้ย อ่า เราต้องแบบใจเย็นๆ นิ่งๆเข้าไว้ เดี๋ยวมันมาเองนะ อุ๊ย เกือบ เกือบ แตกนอกก็ได้ลูก แตกนอกก็ได้ไม่ว่าเลย เออ เออ พูดจารู้เรื่องแบบนี้ รู้เรื่อง รู้เรื่องแบบนี้ สวัสดีจ้า สวัสดี นี่ <laughs> คือมันยังดีนะ มันยังหล่อเลี้ยงเงินให้เราเนาะ สามสิบแล้วใช่ไหม อันนี้สามสิบแล้ว ต่อไปห้าสิบนะ มาดูกันว่าห้าสิบนะคะ ฟรีจะเข้าหรือไม่ หรือไม่ อ่ะ ห้าสิบแล้วนะ ไป ทุกคนดูกัน ห้าสิบ free game จะเข้าหรือไม่นะคะโหถ้าเข้ามานี่คือแบบเฟี้ยวเลยเนาะ สวย เออ สวย เอาอีก อือหือ ขอแบบ คาตา ขอแบบช็อตคาตา มีไหมช็อตคาตา คาตาหน่อย คาตาหน่อย เอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอีก โอ้โห น่าจะเป็นอีสี่เหลี่ยม มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ เหลือยี่สิบห้าทีทุกคน free game ยังไม่มา แต่ว่าถ้าได้แบบช็อตใหญ่ๆนี่คือเกิดเลย เกิดไหม จะเกิดไหม เกิดไหมลูก อือหือ ขอหน่อยเหอะ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย อุ้ย เกือบได้ free game แต่มันไม่ให้ เอาหน่อย อันนี้แหละ แล้วก็ยังไงต่อ โอ้โห เรียงไม่ เรียงไม่แบบ เรียงไม่สุดนะคะ เหลือสิบทีเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูกันนะคะ เก้า นับถอยหลังแล้วค่ะ นับถอยหลังแล้ว มาไหม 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 ยังนะคะ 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 อือหือ เหลืออีกสองที สองทีสุดท้าย แล้วก็ แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วก็โดนนะคะ ทีนี้ฟังดีๆนะ ทุกคนค่ะ เทคนิคเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าสมมติเรามาสุดทางแล้ว เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเล่นแค่สิบ สามสิบ ห้าสิบ แล้วฟรีไม่มานะคะ ใครตัดใจออกได้ออกเลยนะคะ ตัดใจออกได้ออกเลยนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะโดนดูดสูง เพราะว่ามันให้ฟรีแล้วสองรอบใช่ไหม แต่ถ้าใครนะคะ ยังแบบ เฮ้ย ยังมีความหวังอยู่ ต่อไปเลยที่ แปดสิบ ทีนะ เออ เมื่อกี้ยังบอกว่าให้โอกาสแค่ห้าสิบ <laughs> เมื่อกี้เราบอกเองว่าให้โอกาสแม่แค่ห้าสิบทีไม่ได้ ต้องให้ต่ออีกแปดสิบที อ้าว เนาะ อุ้ย <laughs> การให้โอกาสเป็นสิ่งที่ดีทุกคน เอาให้โอกาส นะ ให้โอกาส เอาแบบจังๆหน่อยนะ อุตส่าห์ให้โอกาส ให้โอกาส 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 มา มา อีกเก้าทีทุกคน อันนี้เบ็ดสามแล้วนะ เบ็ดสามแล้วนะ เบ็ดสามแล้วนะ อย่า อย่า เบ็ดสามแล้วนะ เบ็ดสามแล้วนะ อุ้ย อุ้ย ขอตัวนั้นเถอะ ขอเหอะ ไอตัวนั้นน่ะ โอ้โห ทุกคน อีตัวเนี้ย อีเนี้ย มันคืออะไร ทำไมมันไม่เลี้ยงให้เรา โอ้โห โอ้โห เหลืออีกสามที อย่า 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 อย่าเกลือ อย่าเกลือ ขอร้อง ขอร้อง อย่าเกลือ อย่าเกลือ อุ้ย อุ้ย อย่าเกลือ ลูก ลูกแม่อย่าเกลือ อย่าเกลือ ทุกคน อุ้ยอุ้ยทุกคน มีกำไร อุ้ยทุกคน อุ้ย <laughs> อุ้ย เฮ้ สุดยอด แตกพัน เลิศ โอ้โห <laughs> อลังการมาก แม่เจ้า โอ้โห สวยงามนะคะทุกคนค่ะ ก็อ่ะนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนต้องบอกก่อนว่าการเล่นอะทุกอย่างมันมีความเสี่ยงมันอยู่ที่ที่เรา มันอยู่ที่อุ้ยอุ้ยหยุดก่อน หยุด มันอยู่ที่ใจเรา เราขอหยุดแค่นี้ก่อน จริงๆเราสามารถขึ้นเบ็ดสี่ได้ แล้วเราก็เล่นสูตรเดิมได้เลยเนาะ จริงๆมันอยู่ที่จิตใจเราเลย ทุกคนคะ มันอยู่ที่จิตใจเราเลย ถ้าเมื่อกี้เราจะหยุดที่ห้าสิบแล้วเราออกไปเล่นห้องห้องอื่น เราก็ไม่ได้แล้ว แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบฝืนโชคชะตาตัวเองนะ <laughs> เราก็จะไปต่อ แปดสิบทีมันก็เลยได้มาเนาะ ดังนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบอย่างที่เราเคยบอกเนาะ สามารถเล่นได้ สิบ สามสิบ ห้าสิบ แปดสิบ สามารถเล่นได้ไปถึง แปดสิบ แต่ปกติเราอ่ะจะให้โอกาสมันอ่ะแค่ ห้าสิบ เท่านั้นนะคะ เราสามารถเอาไปใช้กับห้อง jungle ได้นะคะ สูตรนี้ แล้วเราก็ใช้ได้ผลมาหลายรอบแล้วกับ jungle เนาะ ก็นะคะ คลิปนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เราเหลือตังค์อยู่ สามร้อยแปดสิบแปด บาทเนาะ ต้องขอบคุณรีวิวด้วยนะคะ ที่ส่งมานะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเนาะที่มาดูนะ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปลงที่ให้ให้คอมเมนต์กันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกิจกรรมกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน ใครมีเทคนิคดีๆ มีรีวิวเด็ดๆ ส่งมาให้เลย เดี๋ยวจะตามไปเล่นนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจูจู